เข้าไปได้ไหม
เชิญครับเชิญครับ
อยากดูเนาะ
กลัวแบบเปิดไปปีนตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีสะอาดอยู่
นี่ดึกๆเปิดมานี่ตกใจนะเนี่ย
มีใครยืนอยู่ตามเสา
เหมือนแบบเอาไว้เฝ้าบ้านอ่ะ
มีเจ้าเจ้าที่
เหมือนกันนะเนี่ยพูดถึงอ่ะ
เหมือนกันนะ
เจ้าที่ว่าเป็นเจ้าที่
จริงหลอนดิจะเข้ามา
เอาเอาไว้กันขโมยเห็นหน้าผมแล้ววิ่งหนีเลย นี่คือบ้านที่อยู่
นี่คือบ้านที่อยู่
บ้านที่อยู่ปัจจุบันอยู่ตั้งแต่เกิดครับ แต่ว่าลานนี้นะฮะเป็นลานอเนกประสงค์ของสนนะครับจริงๆบ้านสนเนี่ยมีเด็กหลายคนมีประมาณห้าคนนะครับแต่ไม่มีใครเล่นกับผมเลยผมเล่นคนเดียวนะครับก็คือเล่นบาสนะฮะคุณปู่ชอบเล่นบาสเขาก็เหมือนได้รับอิทธิพลมาจากคุณปู่ด้วยครับผมอันนี้แม่บ้านครับ
คุณสนเชิญค่ะ
คุณสนคุณสนพกเมียไว้ที่นี่ใช่ไหมนี่แอบเมียไว้
ไม่ใช่ค่ะคุณสนเชิญค่ะ
พูดถึงดวงใจพิสุทธิ์
ครับ
เป็นละครที่กำลัง on air ตอนนี้เป็นพระเอกของพี่ก้อง
โอ้พระเอกมากเลยนะประคบประหงม
ไม่ทำไมคุณก้องถึงเอาคุณสนมาเล่นเพราะอะไร
โอ้คุยกับเขาตั้งนานนะคะตั้งแต่เราเล่นละครเราเจอเล่นละครด้วยกัน
ครับผม
แล้วก็บอกเออสนมันไม่เล่นละครกับพี่นะก็คุยกันก็จนหาเรื่องที่เหมาะสมมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เวลาเขาอยู่กับเด็กเนี่ยแล้วเขาน่ารักอบอุ่นนะคะแล้วเวลาที่เล่นเป็นคุณครูในเรื่องนี้เป็นเป็นอาจารย์
อาจารย์
วิทยาลัยแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ดูแล้วนักศึกษาอบอุ่นเห็นแล้วอยากเข้าไปกอดอยากเข้าไปดมกลิ่นอยากเข้าไปเขาตัวหอมไม่นั่งมดดำ
ตีท้ายครัว